กรี๊ดข่าวดีมาแล้วคู่รักมาราธอนคบสิบปีในที่สุดก็จะเป็นฝั่งเป็นฝาปลูกต้นรักกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วสำหรับคู่รักมาราธอนบูมกิตก้องขำกฤษและแฟนสาวกิฟดราภดาโสตถิพิทักษ์แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีสละโสดโดยหนุ่มบูมเปิดใจกับสื่อยืนยันว่าไม่มีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแน่นอนเนื่องจากเป็นข้อตกลงของทั้งคู่ว่าจะทำอะไรต้องบอกและต้องถามกันก่อนห้ามเซอร์ไพรส์กันล่าสุดบูมได้แย้มๆว่า plan แต่งงานจะมีขึ้นในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม แต่ไม่ได้กำหนดว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะเราเชื่อเรื่องของเรื่องงามยามดีและความเหมาะสมรวมถึงความพร้อมของทั้งพ่อแม่ฝ่ายหญิงและทางครอบครัวเราด้วยเรามีภาพในหัวคือวันที่ทั้งสองครอบครัวได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา